สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะนายคิดว่าจะจบเรื่องของ adjektiv แล้วนะครับเพื่อนขาแต่นั้นก็ผ่านไม่ได้นะคือ adjektiv เนี่ยมันยังทำหน้าที่เป็นการเปรียบเทียบได้ด้วยนะครับเพื่อนๆขานอกจากจะผันไปตามกลุ่ม n กลุ่ม s แล้วก็ plural แล้วก็ bestämd form แล้วก็ obestämd form แล้วเนี่ยมันยังทำหน้าที่เป็นการเปรียบเทียบได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆขาคลิปนี้เราจะมาดูแบบคร่าวๆว่ามันมีกี่ขั้นนะคือมี 3 ขั้นนะในการเปรียบเทียบคือขั้น positive คือขั้นปกติเนาะ comparative ก็คือขั้นกว่านะแล้วก็ superlative ก็คือขั้นสุดนั่นเองอยู่ 3 ขั้นในการเปรียบเทียบของคำ adjektiv หรือว่าคำคุณศัพท์นะคะไหนก็เอาข้อมูลมาจากForm i Fokus del A เหมือนเคยนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือ jämför นะ jämförelse คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะถ้าเราจะเปรียบเทียบ คนสิ่งของเนี่ยคือเราก็จะใช้คำ adjektiv เนี่ยคือในการเปรียบเทียบนั่นเองนะเรามาดูตัวอย่างนะเพราะว่าดูตัวอย่างนะ แต่ว่าคือคำ adjektiv บางคำเนี่ยมันจะมีการเขียนไปหรือว่ามีการเขียนในเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเสียงนู่นนี่นั่นนะคือผันไปแบบว่าไม่มีรูปเดิมเลยก็มีนะอันนี้คือตัวอย่างนะตัวอย่างคือบางคำก็คือแค่เติมare บางคำก็เติม ast เข้าไปนะแต่คำบางคำเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนตัวอักษรไปเลยก็มีเดี๋ยวดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาอันแรกนะตัวอย่างแรกนะในตามภาพเลยนะ Ringen är dyr คือ ring เนี่ยคือแหวนเนี่ย แหวนเนี่ยมันแพงนะ7,000 โครนนะแพงแหวนเนี่ยคือ 7,000 โครนคือแพงนะ Armbandet och halsbandet är dyrare än ringen ก็คือ ข้อมือเนี่ยข้อมือก็คือ armbandet ข้อมือแล้วก็halsbandet ก็คือ สร้อยคอเนี่ยมันแพงกว่า แพงกว่าอะไรล่ะแพงกว่าแหวนนั่นเองคำว่า dyrare ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองนะขั้นกว่าจะลงท้ายด้วย are นะหรือ o e e นะคือขั้นกว่านะแล้วก็มีคำว่า än อยู่ด้วยคือการเปรียบเทียบกับสิ่งของสองสิ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาอันนี้คือขั้นกว่าไปแล้วอันนี้คือจะเป็นขั้นสุดนะขั้นสุดก็คือ Halsbandet är dyrast av sminkorna ก็คือ สร้อยคอเนี่ยคือแพงที่สุดนะแพงที่สุดนะของsminka คือเครื่องประดับเหล่านี้คือสร้อยคอคือ 12,000 โครนเนี่ยคือแพงที่สุดนั่นเองนะอันนี้คือ dyrast ก็คือขั้นสุดคือที่สุดนั่นเองนะจะลงท้ายด้วย rast นะก็ลงท้ายด้วย ast นะคือ o s t นั่นเองนะอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่คำที่แค่เติมนะแค่เติม are หรือว่า rast เข้าไปนะในคำ adjektiv ก็จะเป็นการเปรียบเทียบแล้วนะครับเพื่อนๆขา เรามาดูตัวอย่างที่2นะตัวอย่างที่2ก็คือมีการเขียนในแบบเขาเรียกอะไร เปลี่ยนรูปไปเลยนะเปลี่ยนรูปไปเลยการเขียนนะอย่างเช่นนะ Kalle är ung Kalle är ung ก็คืออ่อนนะ Kalle คืออ่อนนะคนไหน Kalle อ้าว Kalle är ung นี่ Kalle 25นี่ ung นะว่าขา ung นะก็คืออ่อนอยู่นะ Elin อันนี้คือขั้นpositive ขั้นปกตินะ positive คือขั้นปกติ Elin och Per är yngre än Kalle ก็คือ Elin แล้วก็ Per เนี่ยอ่อนกว่า Kalle ก็คือมีอายุน้อยกว่าหรือว่าอ่อนกว่า Kalle นั่นเองเห็นไหมจาก ung เนี่ย ung ก็คือแปลว่าอ่อนเยาว์นะแต่พอมาใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น yngre เลยเห็นไหมเพื่อนๆครับคำบางคำคำ adjective บางคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาเรามาดูอันนี้คือขั้นกว่าแล้วนะเอาเรามาดูขั้นสุดเนาะขั้นสุดก็คือ Per är yngst av syskonen Boman ก็คือแพเนี่ยอ่อนที่สุดของพี่น้องตระกูลบูมันนั่นเองนะเห็นไหม yngst อันนี้คือแต่มันจะลงท้ายด้วยอันนี้คือลองสังเกตด้วยมันคำเปรียบเทียบขั้นกว่ามันก็ยังลงท้ายด้วย re นะแล้วก็ st นะครับเพื่อนๆขานะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะคะ โอเคเรามาต่ออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้ก็คือมีการเขียนในเปลี่ยนรูปไปเลยเหมือนกันนะก็คือคำว่า liten นะ liten ก็คือมีการ เขียนเป็นเปลี่ยนรูปไปเลยนั่นเองนะ liten คือเล็กนะ Hunden är litet ก็คือหมาเนี่ยสุนัขเนี่ยตัวเล็กนะตัวเล็ก litet คือเล็กน้อยเนาะ Katten och råttan är mindre än hunden ก็คือ แมวแล้วก็หนูเนี่ยตัวเล็กกว่าเล็กกว่าอะไรล่ะมีคำว่า än เล็กกว่าสุนัขนั่นเองนี่คือเปรียบเทียบขั้นกว่าเนาะเปรียบเทียบขั้นกว่าเนี่ยเราเห็นไหมจาก liten เนี่ยเราจะเขียนเป็น mindre นะคือเขียนเปลี่ยนรูปไปเลยในขั้นกว่าเนาะแล้วถ้าขั้นสุดล่ะ råttan är minst av de tre djuren ก็คือ หนูเนี่ยเล็กที่สุดของ3สัตว์เนี่ยก็คือ3ตัวเนี่ยคือหนูเนี่ยเล็กที่สุดอันนี้ก็คือเป็นการขั้นเปรียบเทียบขั้นสุดนั่นเองค่ะเพื่อนๆขาคำบางคำเหมือนที่นายพูดคือเราต้องจำเอาเองนะในการเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาเรามาดูแบบฟอร์มนะแบบฟอร์มของ Komparation นะคือ Komparation ก็คือการเปรียบเทียบของคำ adjective นะ adjektiv Komparation นะเขาเรียกเนาะมันก็มีอยู่ 3 ขั้นนะก็คือขั้น positive ก็คือขั้นปกตินะคือหรือว่า grundform เนาะ grundform คือขั้นปกติเหมือนที่เราผันก็คือมีผันไปตามกลุ่ม N กลุ่ม S แล้วก็ plural นั่นเองเขาจะเรียกว่า positive นะครับเพื่อนๆขาเนาะ แล้วคืออีกขั้นต่อมาคือเป็นขั้นกว่านะขั้นกว่าคือขั้นกว่านะคือเปรียบเทียบของสองสิ่งนะของสองสิ่งนะก็คือเขาเรียกว่า komparativ ก็คือขั้นกว่านะส่วนขั้นกว่าเนี่ยมันจะมีคำว่า än อยู่ด้วยนะเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบ ของสองสิ่งนั่นเองนะ และก็อีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นสุดนะขั้นสุดหรือว่าที่สุดก็คือ superlativ ก็คือขั้นที่สุดเนาะ ขั้นที่สุดคือที่สุดนะก็มันก็บอกชื่อก็บอกแล้วว่าที่สุดเนาะ ขั้นกว่าเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมันจะลงท้ายด้วย are นะคำส่วนใหญ่ adjective จะลงท้ายด้วย are แต่มันก็มีบางคำเหมือนที่นายพูดคือคำที่มันเปลี่ยนรูปไปเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วย re นะเพื่อนๆขา re นะ re re เนาะ แล้วก็ขั้นที่สุดเนี่ยขั้นสุดเนี่ยคำ adjective ส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย ast หรือว่า st นะ แล้วก็มีบางคำด้วยมันที่เปลี่ยนรูปไปเลยมันจะลงท้ายด้วย st นะบางคำมันก็ไม่มีเยอะแต่ว่าคือมันต้องจำอาศัยการจำนะคำเหล่านี้นะคำเขาเรียกคำพิเศษแล้วกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เหมือนที่นายพูดก็คือ การที่เราจะ jämför ของเขาเรียกการเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบในขั้นกว่าเนี่ยเราจะต้องมีคำว่า än อยู่ด้วยนะ än อยู่ด้วยนะก็คือการเปรียบเทียบของสองอย่างนั่นเองนะดูตัวอย่างเนาะ Mjölk är billigare än öl ก็คือเห็นไหมนมเนี่ย ถูกกว่า เบียร์นั่นเองก็คือมันถ้าเราจะเปรียบเทียบขั้นกว่าคือมันต้องมีของสองสิ่งใช่ไหมนมกับเบียร์เอาเป็นยังไงล่ะ billigare än เราอย่าลืมคำว่า än ด้วยถ้าเราจะพูดหรือว่าเขียนในเขาเรียกในการเปรียบเทียบขั้นกว่านะครับเพื่อนขาเนาะ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งคือ en elefant är större än en myra ก็คือช้างเนี่ยใหญ่ใหญ่กว่ามดนั่นเองนะก็คือมีช้างกับมดแล้วมีการเปรียบเทียบว่าช้างเนี่ยใหญ่กว่าคือ större แล้วก็มีคำว่า än ใหญ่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 ยังไงล่ะใหญ่กว่ามดนั่นเองค่ะเพื่อนๆขานี่นะครับเพื่อนๆขาคำ adjective ก็คือใช้มีหน้าที่ในการเป็นการเปรียบเทียบได้ด้วยนะเปรียบเทียบ3เขาเรียกอะไร3ขั้นนั่นเองนะมีขั้นปกตินะขั้นปกติที่เราผ่านกันนะแล้วก็มีขั้นกว่าขั้นกว่าลงท้ายด้วย are แล้วก็ขั้นสุดลงท้ายด้วย ast นั่นเองครับเพื่อนๆขา ในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.